สวัสดีพี่น้องป้องปายจ้า ผมอีนางก็เป็นทรงที่แบบว่ายังบ่ทันได้สระเด้อพี่น้องสิสระมื้อนี้ล่ะ <laughs> หน้าหนาวบ่อยากสระบ่อยเด้อย้านบ่สำบาย อันเดินทางมาเฮ็ดงานกันพี่น้องมื้อนี้อีนางมีโตซอยเด้มีโตซวยเด้มื้อนี้นะโตซวยโตซอยเออโอ้เว้าผิดเว้าถูก <laughs> เป็นน้ำแข็งคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้แต่อีนางมีโตซอยเดี๋ยวอีนางสิถ่ายให้เบิ่งขอโทษขออภัยคันว่าถ่ายถ่ายรองเท้าให้เบิ่งอีนางสิให้พี่เฟียงน้องเบิ่งเนาะค่ะโตซอยของอีนางไปซื้อมาเมื่อวานนี้นี่จ้ะมันจะเป็นปุ่มตะปูแบบนี้เนาะพี่น้องเวลายางเฮาเฮาก็สิบ่มื่นน่ะนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าประมาทจ้ะก็ค่อยๆย่างคือเก่านั่นล่ะโอ้ยเบิ่งเด็กน้อยมื่นพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้เนาะจ้ะบรรยากาศครึ้มๆมีคือเก่านั่นล่ะค่ะบ่รู้ว่าฝนสิตกอีกหรือเปล่ามื้อนี้ฝนตกมาสองมื้อแล้วเฮ็ดให้น้ำแข็งมันมื่นพี่น้องอยู่ทางนี้นี่มื่นๆเด้เนี่ยเป็นน้ำแข็งนี่โอ้รถเขาล่อข้ามค่ะแต่เว้ารถเขาล่อข้ามพี่น้องอันช่วงที่ว่ามีมีมีหินโรยนี่ก็จะดีหน่อยค่ะแต่แต่ถึงแม้ว่าเฮาเฮาจะมีโตซอยจังซี่เฮาก็ต้องระวังเด้พี่น้องอย่าประมาทคือกันเด้ก็ย่างค่อยๆย่างคือเก่านั่นล่ะแต่มันก็ไคแน่กว่าเมื่อวานนี่นะการมื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานคือเก่ามื้อนี้รถบ่สายจ้ะเพราะว่าอันโรงเรียนโรงเรียนเริ่มหยุดแล้วพี่น้องเริ่มหยุดปีใหม่แล้วค่ะหยุดยาวปีใหม่รถเมล์อยู่บ้านอีนางก็เลยบ่สายเพราะว่าบ่ต้องจอดรับเด็กน้อยเนาะค่ะรถไฟรถไฟก็บ่สายมื้อนี้แต่ว่าคนอ่าเด็กน้อยวัยรุ่นพากันขึ้นไปเล่นสกีกันหลายอยู่จ้ะโอ้ยเห็นเขาแบกชุดสกีแล้วเป็นตาหนักพ่ายพี่น้องรองเท้าสกีมันจะมีรองเท้าสกีของมันต่างหากนะอันนั้นก็โคตรหนักเด้อพี่น้องค่ะแล้วก็โตไม้สกีก็หนักคือกันเด้แต่เห็นเด็กน้อยเขาเล่นเห็นเด็กน้อยวัยรุ่นเขาเล่นแล้วเล่นเป็นตาง่ายเป็นตาง่ายพี่น้องอีนางอีนางเคยไปเล่นอยู่ครั้งนึงไปกับโรงเรียนนี่ล่ะโอ้ยล้มหัวสักปางงางล้มตั้งว่าบักหลายเทื่อแต่ก็บ่ยอมแพ้เด้พี่น้องค่ะ <laughs> มันมึนคักนะแม่แล้วเวลาแล้วเวลาพอเฮาใส่สกีไปแม่นบ่รองเท้าที่รองเท้าสกีที่เฮาใส่ต่างหากมันจะติดมันมันเวลาเฮาเล่นสกีรองเท้ากับไม้สกีมันจะล็อกกันเลยมันจะบ่หลุดออกจากกันแล้วเวลาเฮาล้มเฮาก็ล้มไปทางอย่างนั้นเลยพี่น้อง ขำเจ้าของม่วนค่ะม่วนแต่ก็เจ็บตัว พอเซาเล่นเท่านั้นแหละโอ้ยเจ็บโตกระดูกกระเดี่ยวเป็นอาทิตย์พี่น้องอีหลี เพราะว่าหนึ่ง อีนางโตใหญ่อ้วน เวลาล้มมันก็ล้มแฮงจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ แล้วเวลาลงลงแบบว่าลง ลงทางเนินทางลงเนาะมันก็เบรกบ่อยู่เนาะ โอ้แต่ม่วนอยู่ม่วนแต่ว่า มันต้องใช้ฝึกพี่น้องค่ะมันต้องฝึกเล่น เด็กน้อยฝรั่งเนี่ยเขาอยู่กับอ่า ท่ามกลางหิมะมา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 ตั้งแต่เด็กน้อยแล้วแล้วพ่อแม่เขาพาเล่นตั้งแต่เด็กน้อยจั่งซี้ เด็กน้อยมันมันเป็นง่าย มันไวง่ายแต่ว่าเราเนี่ยใหญ่แล้วแล้วเรามาฝึกตอนใหญ่นี่มันยากพี่น้อง โอ๊ย ก็เลยว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปีหน้าบ่เอาแล้วเด้อบ่เอาแล้วเด้อว่า ม่วนน่ะม่วนอยู่แต่ว่าเจ็บตัวร้ายพี่น้องกระดูกกระเดี่ยว โอ๊ย <laughs> เดี๋ยวทางไปเฮ็ดงานกันมันก็แฉะเนาะพี่น้องมื้อนี้อีนางเปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่เพราะว่า รองเท้าคู่เก่าเนี่ย น้ำมันเข้า พื้นมันบ่ดีพื้นมันพังแล้วรองเท้าคู่ใหญ่ๆอีนางอะ แต่ว่าใส่ใส่ดีขนาดเลย ใส่อุ่นแต่ว่าเสียเสียอย่างเดียว น้ำมันเข้า เพราะอีนางซื้อมือสองมาเนาะพี่น้อง มือหนึ่งเป็นพันบ่มีปัญญาซื้อก็ซื้อมือสองมาใส่ก่อนบ่เป็นหยังดอกใส่ได้คือกัน <laughs> มาถึงเวลากินข้าวพี่น้องมื้อนี้อีนางกินข้าวกับปลากระป๋องปลากระปลากระป๋องไทยจ้ะนึกอยากกินปลากระป๋องไทยก็เลยเอาปลากระป๋องมากินกระป๋องหนึ่งเนาะค่ะใส่ชูรส ใส่อันน้ำปลาแล้วก็พริกผงหลายๆค่ะแล้วก็บีบบักนาวโอ้ยแซ่บตัวล่ะพี่น้อง เนอะนึกถึงบรรยากาศตอนอยู่บ้านเนาะปลากระป๋องนี่เป็นตาเบื่อเป็นตาเบื่อเด้ออยู่บ้านนะนานๆที่แทบแทบจะกินได้พี่น้องแต่พอมาอยู่เมืองนอกนี่โอ้โหปลากระป๋องนี่เป็นอาหารที่แบบว่าเลิศมากเลยแล้วนานๆนานๆได้กินปลากระป๋องไทยเพราะว่าปกติเราจะได้กินแบบว่าปลากระป๋องนอร์เวย์นะพี่น้อง <coughs> ปลากระป๋องนอร์เวย์ก็แซ่บจ้ะพี่น้องคะ แต่ความอยากกินปลากระป๋องไทยเนาะค่ะอีนางกินข้าวกับปลากระป๋องนี่สองมื้อแล้วพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่ามีแบบว่าพริกสดซอยเนาะแล้วก็หอมซอยโอ้ยแซ่บขนาดพี่น้องค่ะ <laughs> เลิกงานแล้วพี่น้อง นั่งรถไฟกลับมาฮอดดาและแล้วจ้ะตะกี้นี่ตอนที่นางออกออกจากร้านมาฝนยังตกอยู่เลยค่ะ แต่ตอนนี้นี่หิมะตกแล้วดีนางถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเถอะรถไฟที่นางนั่งมา หิมะตก ตกตะกี้นี่ตกได้ประมาณยังบ่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ ขาวไปเบิดแล้วพี่น้องคะหลังจากที่ฝนตกมาสามมื้อหิมะละลายแล้ว อันนี้ฝนไอหิมะตก แป๊บเดียวนึงพี่น้องคะตกหนักด้วยหิมะตกหนักเลยพี่น้องนั่นน่ะพ่อใหญ่จอดรอรับแล้วจ้ะ
Tog vil passere på spor en. Hold avstand til plattformkanten.
กลับบ้านกันวันนี้ก็ได้ซื้อของขวัญอีกแล้วพี่น้อง ค่ะพอดี
A train is due to pass through on track one.
หลานมาเพิ่ม หลานมาเพิ่มคน นึง
Please stand back from the platform edge.
ครอบครัวใหญ่จ้ะครอบครัวพ่อใหญ่พ่อใหญ่จอดรออยู่ไสน้อนี่เนาะครอบครัวพ่อใหญ่เป็นครอบครัวใหญ่หลานมีเจ็ดคนแปดคนนางก็ได้หาซื้อของขวัญเพิ่มอีกเฮ้ยกลับบ้านอาบน้ำนอน หมดไปอีกหนึ่งวันเฮ็ดงานอีกสองมื้อก็หยุดจ้ะพี่น้องค่ะหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์หยุดสามมื้อ
Første etasje.
ป๊าดตกบักยังคักเลยพี่น้องหิมะโอ้ตกใส่ปากห่ามันเนี่ยพ่อใหญ่ยังบ่มาบ่วะอือพี่น้องเบิ่งฟ้ามองเห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ยหิมะตกบักยังคักเลยป๊าดตกหนักคักโอ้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 ป๊าดพี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องมองเห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ยมาหิมะตกบักยังหลายเลยจ้ะตกหนักคักโอ้ยในในในโทรศัพท์เหมือนมันมองบ่ค่อยเห็นเลยจ้ะเห็นบ่สองทุ่มอีกสิบนาทีสองทุ่มป๊าดพี่น้องเอ้ยหิมะตกสองชั่วโมงหนึ่งจ้ะเต็มอาญะแล้วตกหนักคักพ่อใหญ่ไปรับเอาต้องต้องได้ขับค่อยๆเอาพี่น้องค่ะโอ้ยเบิ่งเถอะตกบักอย่างหนักเลยค่ะตกบ่พอสองชั่วโมงซ้ำเต็มแล้วพี่น้องโอ้ยเอาเบิ่งค่อยค่อยค่อยเบิ่งมื้ออื่นเช้าเด้อว่าสิอีนางเดินทางไปเฮ็ดงานมื้ออื่นเช้าจะเป็นสภาพใดพู้นน่ะ คือมืดแท้วะ พี่น้องเบิ่งบ่แม่นฝนเด้นี่หิมะเด้นะ โอ้ย ตกบักอย่างคักเลย เมื่อปีที่แล้วก็จ่มเด้พี่น้องคะว่าหิมะปีนี้คือน้อยแท้หิมะปีนี้น้อยหน่อย แต่พอมาแต่พอไอ้ปีที่แล้ว หิมะปีที่แล้วคือน้อยแท้วะ พอมาปีนี้พี่น้องคะคือหลายแท้ โอ้ย ตกบักอย่างคักเลย